ไม่ยังเอาท่าตะมูไปทานลูกไปเจ้าไปหาใครเอามึงหาเรื่องอะไร
ไก่ทอดหัวโลกกันบ่
ตำบักหุ่งเป็นไฮไลท์ของงานค่ะ
เขาเขาเดี๋ยวลงคลิปเป็นยังไงเจอแอปนั่น
โอ้ใส่แอปกล้อง
ข่อยเอาลงแล้ววันหนึ่งนี่คลิปหนึ่ง
อ่าไม่ใช่นี่ ป้า
คลิปมันเขาโปรงผม
ตา
เขาหา
ตา
อ่ะ
ใส่ตะมูกับใส่ทอดปลากับใส่ทอดไก่ตัว
นั่นล่ะอันนี้เอาดูทอดปลาทอดปลาก็หัวโหลกทอดปลาหัวโหลกเหมือนกัน
นี่ นี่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 
ใส่แมสปลอดภัยไร้คัตเตอร์
ตะมูไม่ใช่กัน
โยบ่ได้เลยมือเละแล้ว
ส้มตำ
เออใส่เสียนเผาใส่เสียนเลย
อ่ากำลังจะใส่เส้น
แค่นะคะ ใส่เยอะไม่อร่อยค่ะ ใส่นิดนึง
ค่ะเบื่อเบื่อพวกสร้างภาพนี่
ใส่นิดนึงนี่คือคือกินคือแล้วไปนี่นิดนึงนี่
นิดนึงนี่คือเสร็จจะเสร็จแล้วค่ะ
เกี่ยวเนี่ยหันมาทางทอดไก่เนี่ย
ขั้นตอนต่อไปก็ชิมค่ะ
เดี๋ยวต้มตำกระน้ำเสียว
ต้องไปซิมกันไหวยังกันไปแล้วแซ่บ
อืม อืม ชิมค่ะ ขาดเปรี้ยวไหมคะ
ก็
โอเคไหมอืมอืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลิศเลิศเลิศ
เลือกเลือกเลือกเอาเอาเอาอาจารย์มาค่ะ
แซ่บเป็นแซ่บนะใช่ไม่เห็นหนาได้ไหม
เอาไม่เห็นหนาคุณอ่ะ
หาเห็น
เห็นหนาคนนี้
ไปเอามาก็เห็น
ที่
อูมามิ ใส่แล้วอร่อย ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม เราจะไม่ตำเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะกินไม่หมด
เอ๊ะเข็มมือละสามคู่กับว่าเลย
อืม เราต้องตำเฉพาะที่เราจะกินหมด
นี่ส้มตำงานบุญงานเลือดเลิศ
ต้องกาแฟกินจะแก่หรือไม่
เอาเนาะใหญ่กินบ่
โอเค
ใส่
สวยงามมากเลยอร่อยด้วย
อืม เลิศเอา
เอาไปเขา
มาเราจะพาไปดูพาพี่น้องมาเบิ่งถอดไก่หัวโหลก
ไก่ใช่ไหมคะไก่ เอานี้ออกก่อนมันน่าเกลียดเนี่ย
ใส่ถอดไก่มาแล้วเดี๋ยวเบิ่งถอดไก่หัวโหลกก่อน
อันนี้สวยกว่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
เออทอดไก่หัวโหลกบายเจเบน
ตาของว่าลบขอได้ของว่าลบ
เออ กินงานนี้หลกถึงงานหน้านั่นแหละ
เดี๋ยวอัน
ร้านอยู่
อัน เดี๋ยวเปิดร้านแล้วอัน
หลังโรงเรียนชนบทศึกษานะคะ
เดี๋ยวนี้ป่ะ
อ่ะ
พิซซ่าซื้อพิซซ่าใส่ไปให้ไทยให้อยู่เด้พิซซ่าน่ะสิลง
นี่ใส่พิซซ่า
สิลงเป็นจุดจุดๆได้บัดนี้พิซซ่า
โอ้
สิเป็นพิซซ่าเจ้าของ
อันนี้อันไก่
ให้แม่นเฮ็ดแต่เม่น
ขายคู่กันกับไก่ทอดหัวโหลกนี่ติ
อ๋อ เอา
สร้างว่าลงคือเก่านั่น
บ่ได้เว้าเล่นได้เฮ็ดเป็นแฟรนไชส์เจ้าของ
หาสามล้านพอดีนี่กับอันทอดปลาหัวโหลก
ตายให้ด้วยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบชิดทะลักไปทะลักชิดทะลักเลย
อันนั้น
ออกช่องไหนนี่ออกช่องไหน
สิบหาวิวใส่บูเบาบาปหลายคนนี่ดอกอีตุ่มมึงเอาโทรศัพท์ไปกดส่องกูยูทูบกูแหม่
คนติดตามมาดีเลยมาก็จับจากให้จริง
เออ